สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เนาะ วันนี้เพนกับน้องคำแพง มาทักทายสบายดี FC คือเก่าของวันที่เท่าไหร่เนาะน้องคำแพงวันนี้ วันนี้ 29 แล้วเนาะ วันนี้วันที่ 29 อีก 2 วันหวยใหญ่ก็จะออกแล้วค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เด้อเนาะ ขอให้ถูกฮานอยด้วย ถูกลาวด้วย ถูกหวยใหญ่ด้วย รัฐบาลไทยด้วยเนาะ ขอให้ FC ทางช่องน้องคำแพงทุกคนเฮงๆ ปังๆ เนาะ ก็รวมทั้งเพ่นนำเด้อเนาะ <laughs> อวยพรแต่ FC ก็อวยพรให้เจ้าของแน่เนาะ ให้เจ้าของถูกนำเพิ่นแน่เนาะ งวดที่แล้วก็ถูกได้หน่อยนึงเนาะ งวดนี้ก็ขอให้ถูกอีกเนาะ คำแพงเนาะ คำแพงให้โชคแม่เด้องวดนี้เด้อลูกเด้อ ให้โชค FC ทุกมื้อเลยลูกเด้อ กันเพิ่นกินขนม คำแพงมาให้แม่กินด้วย ขอกินด้วย มาให้แม่กินด้วย ให้แม่กินด้วยไหม หนูกินนมด้วย กินแตงด้วย กินมะม่วงด้วยเหรอ กินมะม่วงด้วย มีแนวกินจั่งอยู่เนาะ คำแพง ถ้าบ่มีแนวกินนี่ จะจ้องแม่แอ่วแม่อย่างเดียวเลยนี่ คนขี้ดื้อนี่นะ คนขี้ดื้อนี่นะ เบิ่งเพิ่นกิน แซ่บบ่ เอาให้ FC กินนำแน่ มา ให้ FC กินนำแน่ เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ใจดีมากเลย คำแพง เอา แซ่บแซ่บแซ่บ อร่อยไหม อร่อย เห็นเนาะ ฝาก FC ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องคำแพง channel ด้วยนะคะเนาะ กดติดตามให้ช่องน้อยๆ ที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ ดูตาแป๋วแหววของคำแพง อะ ตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหวว เอาสายตาอยู่ สายตาหวานๆ ยิ้มตาหวาน ตาหวาน เอา ยิ้มบ่นั่น <laughs> ยิ้มจั่งใดเฮ็ดจั่งซั้น หืม อีหล่าหวัดดีจ้า หวัดดีจ้า FC แล้วบ่ลูก หืม วันนี้หนูยังไม่ได้หวัดดีจ้า FC เลย ผมกำลังขึ้นเนาะ ก็เอาดอกอัญชันทาให้อยู่ เทื่อละชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ ทาแล้วก็สกปรกเสื้อผ้ามากเลย ดอกอัญชันนะดำหมดเลยเสื้อผ้าเนาะคำแพงเนาะเอามาให้แม่กินด้วย ขอกินหน่อยค่ะจ้าจ้าจ้าบทีเนาะพระใดขอยังก็ให้หมดจ้า ขอบคุณจ้าลูกอ๋อเก่งมากเลยค่ะ จ้าให้ FC ด้วยบ่ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยอุ๊กอุ๊กอุ๊กนี่ไก่ห้องอยู่ทั้งนอกแล้วเอ้าเอ้ามันห้องอยู่ไสลูกฮะนี่เนาะก็ฝากเด้อ FC ทั้งช่องเนาะฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์แล้วก็อุดหนุนครีมแคลเซียมนำเด้อจ้าเนาะถ้าผู้ใดต้องการสั่งแคลเซียมครีมสบู่เจ๊แดงเนาะก็สั่งได้เนาะผ่านช่องน้องคำแพง channel ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเบอร์ขึ้นหน้าจอให้ทุกวันนะคะนะเอ้ยเสียงหยังเสียงหยังหึแซ่บหลายติอีกเดือนหนึ่งคำแพงก็จะครบ1 ปีแล้วนะลูกนะ ไหนไหนเป่าเค้กเป็นหรือยัง เป่าให้แม่ดูหน่อยสิ เป่ายังไง เป่ายังไง เป่าเค้ก เป่า เป่าดู เป่าให้ FC ดูหน่อย บอกให้เป่ากระเป๋าเป็นนะ ไหนหูจื้อๆอยู่ไหนหู หูจื้อๆอยู่ไหนฮะเฮ้ยจ้าเอามะม่วงมาให้แม่ด้วย นี่ค่ะ FC วันนี้เพนกับน้องคำแพงก็จะมาวางแนวทางให้ FC เนาะเดี๋ยวเพนจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางต่อเลยเนาะจ้านี่หยังลูก ไก่อุกอุกบ่บ่นี่เนาะว้าวว้าวกินอะไรเนี่ย กินหนมเหรอนี่นะไปเดี๋ยวแม่พา FC ไปเบิ่งแนวทางฮานอยของพ่อประหัตก่อนนะคะเนาะเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะแต่ว่าเข้าตัวรูดไม่ได้เข้าตัวจับคู่นะคะเนาะถ้าใครเล่นตัวรูดก็อาจจะพลาดยากเนาะแต่ว่าคนทุนน้อยก็เล่นไม่ได้เนาะตัวรูดเนาะคำแพงเนาะใครทุนน้อยก็เล่นไม่ได้ค่ะไอ้ยีแซ่บอ่ะ แต่ตัวจับคู่ก็บางวันก็เข้า บางวันก็ไม่เข้าเนาะ แต่ตัวรูดนี่ก็เข้าเกือบทุกวันเนาะ FC เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางต่อเนาะ เดี๋ยวเพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางฮานอยวันนี้กันเลยเนาะ เพราะว่าพี่ประหัสเขียนไว้ให้แล้ว วันนี้พี่ประหัสออกไปทำงานแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้จะบ่ายๆ จะได้เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเนาะ ก็เลยไปทำงานแต่เช้า บ่ายก็จะเข้ามา พี่ประหัสก็จะเข้ามาช่วยกันกรอกข้าวเนาะ ช่วยกันกรอกข้าว เอาข้าวขึ้นเล้าวันนี้ เพราะพรุ่งนี้อีกวันสองวันก็จะเป็นวันหวยใหญ่ออกแล้วเนาะ หวยรัฐบาลไทยออกแล้วเนาะ นี่นะคะ FC มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้เลยเนาะ อ๋อ ของเมื่อวานนี้ โอ้ พี่ประหัสเอาไปด้วยเนาะ ของเมื่อวานนี้ไม่เข้าตัวจับคู่นะคะ FC เมื่อวานนี้เข้าตัวรูดค่ะ เข้าตัวรูด 1 เนาะ ถ้าใครเล่นตัวรูดก็จะถูกเนาะ ถ้าใครไม่เล่นตัวรูดก็ไม่ถูกเนาะ เพราะว่าตัวจับคู่ไม่เข้าค่ะ FC ค่ะ เนาะ ถ้าเข้าก็ว่าเข้า ถ้าไม่เข้าก็ว่าไม่เข้าเนาะ พูดตรงไปตรงมาเนาะ เพ็ญจะเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะ นี่ค่ะ FC มาเบิ่งฮานอยวันนี้กันเลยค่ะ เพราะว่าพี่ประหัสให้ไว้แล้ว แนวทางให้ไว้แล้วเนาะ วันนี้ล่าสามนอยหรือว่าฮานอยของพี่ประหัสให้วิ่งรูด 2 กับ 3 ด้วยค่ะ จับคู่ให้ที่ 23 โอ้ ขอโทษค่ะ 23 บ่มี 23 ก็เว้า 23 เนาะ มันสิออก 23 บ่เนาะ พี่ประหัสบ่จับคู่ให้คือแบบมื้อนั้นเนาะ เพิ่นให้อีหยังก่อ ที่ว่า 2 กับ 9 เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้ 29 92 เนาะ แต่มันออก 29 92 เนาะ นี่ มื้อนี้ก็เพิ่นให้ 2 กับ 3 เนาะ FC เนาะ นี่ค่ะ จับคู่ให้ที่ 24 25 26 34 35 36 ถ้าใครชอบ 23 ก็เอาจับคู่ใส่กันได้เนาะ เพราะว่ามันจะออก มันจะมาด้วยกันเนาะ บางครั้งก็จะมาด้วยกันเนาะ ถ้าเล่นตัวรูดก็เล่นไปเลยค่ะ FC ถ้าคนมีทุนหลาย มีทุนเยอะเนาะ ก็เล่นตัวรูด รูดตัวละน้อยก็ได้กำไรน้อยก็ช่างเนาะ ก็ถือว่าถูกเนาะ เพราะว่าตัวรูดพลาดยากนะคะ FC เกือบถูกทุกวันเนาะ ตัวรูดเนาะ เข้าทุกวัน แต่ตัวจับคู่ก็พลาดเนาะ บางวันก็ไม่เข้า บางวันก็เข้าเนาะ ตัวจับคู่เนาะ แต่วันนี้เพ็ญก็ขอให้เข้าเด้อค่ะเนาะ ตัวจับคู่ของพี่ประหัส ขอให้เข้าเนาะ เพราะว่าให้ FC ที่ไม่ถูกก็ให้ได้แก้มือคืนเนาะ ก็ขอให้เข้าทั้งสามนอยเลย แตกทั้งสามนอยเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ FC แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ เพ่นก็ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆปังๆ ขอให้เข้าทั้งสามนอย แตกทั้งสามนอยไปเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ขอให้ FC ทั้งช่อง เอาไปพิจารณาในการเสี่ยงซื้อนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวที่ให้ลงไปทางช่องก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ให้ FC เอาไปเลือกเล่นตัดเล่นแล้วก็พิจารณาเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะ กะเพ่นก็ขอให้ FC ทั้งช่องทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวยเงินทอง ให้มีโชคมีลาภเนาะ ให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆเนาะ เข้าในชีวิตเนาะ เพ่นก็ต้องการคือกันสิ่งดีๆเนาะ ทุกคนเราต้องการแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆเขาก็แล้วกันเนาะ ค่ะ FC นี่เนาะ นี่แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ ถ้าใครชอบมาด้วยกันก็จับเข้ากันเลยค่ะ 2 3 เนี่ย 24 25 26 นะคะ 34 35 36 ค่ะ นี่ค่ะ จัดไปเลยค่ะ วันนี้ขอให้แตกทั้งสามนอยเนาะ นี่ค่ะ คลิปนี้เพ่นก็ขอลา FC ทุกท่านไปก่อนเนาะ เพราะว่าเมื่ออื่นเฮาก็ค่อยเจอกันใหม่เนาะ เพราะว่าเราเจอกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ FC เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านก่อน เดี๋ยวเพ่นก็ลา FC ด้วยบรรยากาศหน้าบ้านเนาะ คือเก่า เช่นเก่าเช่นเคย นี่ค่ะ ดอกไม้กำลังเริ่มออกดอก ขอขอบคุณ สุดท้ายเพ่นก็ขอขอบคุณ FC ทางช่องเนาะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทุกวัน แล้วก็ให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆเนาะ ถ้าใครจะไปเที่ยวลาวด้วยกันก็คอมเมนต์มาเด้อ วันที่ 3 ค่ะ เตรียมตัวจะออกเดินทางไปเที่ยวหลวงพระบางกันเนาะ ค่ะ คลิปนี้เพ่นก็ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ FC ทางช่อง